กันจอมพลังเดือดจัดค่ะประกาศลั่นเอาคืนเขมรเตรียมรถจรวดไปเป่าหัวกัมพูชาหลังลอบกัดทำทหารไทยเสียขาอีกหนึ่งนาย ยังคงต้องเฝ้าจับตาสถานการณ์ชายแดนอย่างใกล้ชิดค่ะเพราะเขมรเล่นไม่ซื่อตลอดเวลาจนทำให้ล่าสุดทหารไทยต้องเสียขาอีกหนึ่งนายจากเหตุที่เขมรแอบวางบึ้มโดยจากกรณีทหารชุดลาดตระเวนกองพันทหารราบที่สิบสี่ซึ่งเป็นกำลังพลของกองทัพบกเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณห้วยบอนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นปฏิบัติงานลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลให้กำลังพลบาดเจ็บห้านายโดยจ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่าทหารชุดลาดตระเวนพันรหนึ่งสี่หนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขวาขาดส่วนทหารอีกสี่นายมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อจากแรงระเบิดหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวทหารทั้งห้านายไปให้แพทย์โรงพยาบาลน้ำยืนช่วยรักษาเป็นการเร่งด่วนต่อมาเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีค่ะมีรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกได้นำกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบกับระเบิดทั้งห้านายไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์ประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเรียบร้อยแล้วเราไปดูคลิปนาทีเฮลิคอปเตอร์บินส่งตัวทหารบาดเจ็บขาขาดจากเหตุเหยียบระเบิดที่ช่องอานม้าส่งรักษาตัวต่อโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์ประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ
เขาไม่ได้หายเห็นคน คุยคุยแล้วคุยแล้ว
ขณะที่ทางด้านแม่ทัพภาคที่สองก็ลงนามคำสั่งปิดจุดผ่านแดนชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่ปราสาทตาเมือนและปราสาทตาควายโดยห้ามคนและรถผ่านเข้าออกค้าขายโดยระบุว่าตามที่ได้มีคำสั่งของทัพภาคที่สองเริ่มมาตรการยกระดับการควบคุมการผ่านแดนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดบุรีรัมย์ลงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนั้นในห้วงเวลานี้ได้ปรากฏเหตุการณ์ลอบวางทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่ชายแดนช่องบกและช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจนเป็นเหตุให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสาหัสอันเกิดขึ้นภายในเขตราชอาณาจักรไทยโดยสันนิษฐานว่าเป็นการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่ไร้มนุษยธรรมและละเมิดอธิปไตยขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาซึ่งเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณชายแดนระหว่างสองประเทศกองทัพภาคที่สองจึงกำหนดให้ปิดจุดผ่านแดนตามชายแดนไทยกัมพูชาและสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่รับผิดชอบโดยมีมาตรการดังนี้ หนึ่ง งดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท สอง งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชนการค้าขายทุกประเภทนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สาม งดการเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนและปราสาทตาควายของนักท่องเที่ยวเพื่อปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยทางนี้เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไทยการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยมิให้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้อีกต่อไปและแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยในการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยและขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปขณะที่ทางด้านของพลตรีวันชนะสวัสดีรองโฆษกทัพไทยกล่าวว่าจากเหตุการณ์วางทุ่นระเบิดยืนยันว่าเป็นระเบิดที่วางใหม่แน่นอนและมีการลอบเข้ามาวางในเขตอธิปไตยของไทยแน่นอนในห่วงที่ทหารกัมพูชาล้ำแดนไทยอธิปไตยไทยเข้ามาวางกำลังและขุดคูเลตจากนั้นได้มีการวางระเบิดไว้ก่อนที่จะถอนกำลังออกไปหลังการเจรจาเป็นการกระทำที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นแบบสุภาพบุรุษของทหารทำกับทหารเพราะไม่ใช่เกิดผลกระทบต่อทหารเท่านั้นแต่กระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อาจเข้ามาใช้พื้นที่ในการทำมาหากินด้วย
ความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่า มีความชัดเจนก่อนนะครับว่าระเบิดที่วางเนี่ย เป็นระเบิดใหม่ แน่นอน นะครับและพื้นที่ที่วางเนี่ย อยู่ในเขตอธิปไตยของไทย แน่นอน สองประเด็นนี้นะครับเมื่อเราพิจารณาว่าหนึ่งเป็นระเบิดใหม่สองอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเนี่ยความเห็นผมคือ ผมคิดว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้น แบบสุภาพบุรุษของทหารทำกับทหาร นะครับเพราะสิ่งนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดผลกระทบกันระหว่าง กำลังทหารเท่านั้น มันยังเกิดผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่นะครับที่ได้ใช้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยทำมาหากินด้วย นี่ยังไม่ได้หมายรวมถึง ศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาติของไทยที่ ทำพื้นที่ปลอดภัยไว้แล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ในขณะเดียวกัน มาวางเพิ่มเนี่ยมันทำให้ประชาชนที่สัญจรหรือว่าทำมาหากินเนี่ยก็อาจจะเกิดผลกระทบได้ดังนั้นมันเป็นการกระทำที่ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะมันไม่ได้เกิดเฉพาะทหารกับทหารนั้นมันยังเกิดระหว่างประชาชนที่ใช้ชีวิตเป็นประจำปกติด้วยครับ
อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของคุณกันจอมพลังนะคะผู้ที่คอยอยู่แนวหน้าสร้างบังเกอร์ให้กับเหล่าชาวบ้านที่ปราสาทตาเมือนธมในห่วงหลายวันที่ผ่านมาถึงกับเดือดจัดเมื่อทราบข่าวที่เกิดขึ้นกับทางทหารไทยอีกแล้วเพราะเขมรนั้นเล่นไม่ซื่อไม่มีสัจจะเพียงไทยหันหลังก็พร้อมจะแทงข้างหลังเสมอเรียกง่ายๆว่าเป็นสันดานเขมรก็ได้ได้มีการประกาศลั่นว่าจะหารถจรวดมาเป่าหัวเขมรให้สิ้นซากว่าพื้นที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่ที่ผมทำงานร่วมกับทหารผมต้องการเอาคืนผมจะทำสะพานเพื่อเอารถจรวดไปจ่อกระบาลกัมพูชางบเกือบหนึ่งล้านใครเอาด้วยเชิญพร้อมกับแปะเลขบัญชีว่า สองศูนย์สี่แปดสามแปดเก้าหกหกสอง กสิกรมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมจะจัดของหนักให้ทหารเต็มเหนียวสุดกำลังที่ผมจะทำได้มันหมดเวลาความอดทนแล้วส่วนที่จะหลุดต่อไปจะไม่ใช่ทหารไทยแต่ต้องเป็นของกัมพูชาหมดเวลาของความอดทนเรียกได้ว่าโพสต์ดังกล่าวของคุณกันจอมพลังค่ะปลุกความฮึกเหิมให้กับคนไทยอย่างมากและคนไทยก็พร้อมสมทบทุนด้วยอย่างท่วมท้นเลยทีเดียวค่ะพร้อมลุยแบบถึงไหนถึงกันอย่ามาหยามคนไทยสมกับคำที่ว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดจริงๆค่ะ